โอ้ย เป็นตาอ่อนสอนบ่จ้ะพี่น้อง ไข่นางเนี่ย ไข่นางไข่เปียก สวัสดีจ้ะพี่น้อง โอ้ เอาแป้งทาเกิบบูทไว้ก่อนจ้ะ ทารองเท้าบูทไว้ก่อน ป้องกันมด ป้องกันมดไต่ขึ้นมาขาจ้ะพี่น้อง วิธีนี้ก็ซอยได้หลายเด้อจ้ะนี่ ซอยได้หลายเติบ มดเพิ่นก็สิเมิน เพิ่นก็สิปีนขึ้นมาบ่ได้จ้ะ โอ้ ก็มาแหย่ไข่มดแดงคือเก่าจ้ะพี่น้อง วันที่ 29 จ้ะพี่น้อง วันที่ 29 เมษา 2568 เด้อจ้ะพี่น้อง ฝน หลังจากที่มื้อคืนนี้ฝนตกเนาะจ้ะพี่น้อง ได้อึ่งได้ต้มหน่อยหนึ่งจ้ะ อึ่งออกบ่ทันหลาย ฝนก็ตกแฮงเติบอยู่จ้ะ แต่ว่าน้ำเพิ่นบ่ทันได้หงห้วยหงหองเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าดินก็เปียกอยู่จ้ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ นี่ดินก็เปียกหลายเติบจ้า จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมกันเนาะ โอ้ สิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะเนาะ ไปรับชมนำกันเลยจ้า อุ้ย สีสาวยาวโพดจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลงบ่เนาะนี่ ลงอันแยงบ่เนาะ ลงอยู่ เอ้ย หลุดออก เหี่ยหินหอมจ้ะพี่น้อง
น้ำแม่
โอ้โอ้โอ้ เหี่ย เหี่ย เหี่ยจ้ะพี่น้อง
แน่นอน
ถาดแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง หมานคือเก่าจ้า ถาดแรก วันที่ 29 เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาออนซอนบ่จ้ะพี่น้อง ไข่นางเนี่ย ไข่นางไข่เป้ง อันนี้คือโอเก็บอันแม่เป้งเพิ่นออกไปบางส่วนแล้วจ้ะพี่น้อง บ่แม่นบางส่วนจ้ะ เก็บออกไปหลายเติบแล้วจ้ะพี่ เพราะว่าเพิ่นไต่ออกเนาะจ้ะ คันบ่เก็บเพิ่นไต่ออก วิธีการที่โอแยกแม่เพิ่นกับไข่กับเป้งก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฟัดฟัดแหน่ ปล่อยเพิ่นออกแหน่ ปล่อยเพิ่นออกเองแหน่ แล้วก็ฟัดแหน่จ้ะพี่น้อง โอก็ฟัดเฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกจ้ะ โอก็เฮ็ดไปงูๆ ปลาๆ ไปจ้ะพี่น้อง แต่ก็พอได้อยู่จ้า มดกัดไปนำจ้ะพี่น้อง มดก็มากัดหูกัดตาจ้ะ กัดคอเปื่อยเบิดจ้ะพี่น้อง กัดตานี่ตาดำเบิด เพราะว่าเพิ่นเป็นแผลแล้วเพิ่นซ้ำฮอยมดเหี่ยวใส่จ้ะ ถาดแรกของมื้อนี้จ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นแตก เพิ่นเกิดจากอิหยังเนาะจ้ะพี่น้อง รอยแยกของผืนดินจ้ะ อันนี้ฝนตกมาสะเพิ่นไปแน่แล้วจ้ะพี่น้อง ก็เลยเบิ่งบ่ค่อยชัดปานใด รอยแยกจ้ะ ยาวไปเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่น นี่ละจ้ะพี่น้อง ใบไม้บัง ใบไม้หล่นบัง ดินงาออกจากกันจ้ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเกิดแต่ตอนใดเนาะจ้ะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นย้อนหยังเพิ่นจั่งแตกงาออกจากกันแนวนี้จ้ะพี่น้อง มันสิเกี่ยวกับแผ่นดินไหวบางหันนี่บ่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ ก็บ่ฮู้เด้อจ้ะตัวนี้ แต่ว่าเป็นรอยแยก ดินแยกออกจากกันจ้ะพี่น้อง ผืนดิน
เจน
ตอนนี้โอมาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มาสรุปยอดได้ยอดหมานอยู่บ้านจ้ามื้อนี้ เพราะว่าโอไปช่วงบ่ายจ้ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยหมานปานใดจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าก็ได้ไข่งามๆ มาคือเก่าล่ะจ้า แม่เป้งก็หมานคือเก่าจ้ะ ว่าบ่หมานก็หมาน พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้สั่นไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้โอก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า ที่ได้ยินเสียงฮ้องนั่นเพิ่นฮ้องอยู่นี่จ้ะพี่น้อง โอไปไต่เมื่อคืน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป เนื่องจากว่าโทรศัพท์สิเปียกเนาะจ้ะ ถ่ายก็เลยถ่ายคลิปบ่ได้จ้ะพี่น้อง ก็ได้บ่หลายจ้ะ ฝนแรกของปีจ้ะพี่น้อง หมากลำไยลูกชายเพิ่นเอาโยนลง <laughs> เพิ่นเอาให้อึ่งกินจ้ะพี่น้อง ภาษาเด็กน้อยเนาะ นี่ล่ะจ้า พ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า